สวัสดีค่ะ พี่ Maki นะคะ เดี๋ยวจะมาส่องไข่เชื้อส่ง นะคะ อันนี้มาลอง อันนี้คิดว่ามีตัวมีเชื้อนะคะ แข็งแล้ว กำหนดฟักวันที่ 17 นะคะ เดี๋ยวแถวแรกก่อนนะ ฟองที่ 1 มีค่ะ ฟองที่ 2 ก็มีนะคะ เนี่ย ฟองที่ 3 ค่ะ ฟองที่ 3 ก็คิดว่ามีนะ โอเค แข็งอยู่ ฟองที่ 3 ค่ะ ฟองที่ 4 ฟองที่ 4 ก็มีค่ะ ฟองที่ 5 คิดว่าฟองที่ 5 อันนี้ลุ้นๆค่ะ แต่เอาน้ำในนี้ไหล ฟองที่ 5 ไม่เป็นตัวค่ะ ไม่มีเชื้อ ฟองที่ 6 ฟองที่ 6ฟองที่ 6ก็คิดว่าไม่นะคะ แต่วางไว้ก่อน โอเค 5 กับ 6 ไม่มีเชื้อค่ะ 4 ฟองแรกผ่าน มาแถวที่ 2 นะคะ อันนี้เป็นลูกผสมค่ะนะคะ ตามที่เขียนเอาไว้นะ อันนี้ก็โอเคนะ มีเชื้อนะคะ พอเห็นเนอะ โอเค ฟองที่ 1 มีค่ะ แถว 2 ฟองที่ 2 ก็มีค่ะ แข็งแล้ว รอฟัก 17 ค่ะ อันนี้ก็มีนะ โอเค ฟองที่ 3 ฟองที่ 4 ค่ะ คิดว่าอันนี้ไม่มีเชื้อเป็นน้ำ เอาออกเลยดีกว่า เป็นน้ำค่ะ อันนี้ไม่มี ไว้ข้างล่างก่อนนะ นี่ก็เป็นน้ำไหลวิ่งอยู่นะ คิดว่าไม่มีนะ โอเค ไว้ข้างล่างก่อนนะคะ อันนี้ก็คิดว่าไม่มีนะคะ น้ำไหลวิ่งอยู่ โอเค ก็ ที่มีเชื้อนะคะ ก็จะเป็น 1 แถวแรก 4 ฟองค่ะ แถวหลัง 3 ฟองค่ะ ส่วน 2 ฟองนี้ไม่มีเชื้อ แต่ว่าก็ยังไม่ตัดโอกาสให้ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆมันเกิดแล้วก็ถ้ามันไม่ฟักก็ค่อยเอาออกนะคะ